สวัสดีครับ พบกับ channel เฮียหวังอ่างทองฟุตบอลตัวเด็ดประจำวัน ตัวเด็ดวันนี้เลือกไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบ ท็อตแนมฮอทสเปอร์ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคมเวลา ห้าทุ่มครึ่ง เจ้าบ้านสเปอร์เพิ่งผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายของถ้วยคาราบาวครับ ด้วยการบุกไปชนะเบอร์ลี่มา หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อกลางสัปดาห์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แพ้ติดกันมา สอง นัดในเกมลีกกับเวสต์แฮมและวิเทสในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทั้ง สอง เกม ทีมไก่เดือยทองอยู่อันดับ หก ของตารางพรีเมียร์ลีก โดยชนะ ห้า นัดและแพ้ สี่ นัดยังไม่เสมอเลย มี สิบห้า คะแนนจาก เก้า เกม นำหน้าแมนยูคู่แข่งในนัดนี้อยู่ หนึ่ง คะแนน ทีมของนูโน่ เอสปิโต ซานโตทำประตูได้เพียง เก้า ประตูจาก เก้า เกมในฤดูกาลนี้ โดยแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมเพิ่งยิงไปได้แค่ลูกเดียวเท่านั้น ฝั่งผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ เจ็ด ของตารางเก็บได้เพียง สิบสี่ แต้มจาก เก้า นัด ตามหลังจากฝูงเชลซี แปด คะแนน สถานการณ์ล่าสุดกุนซือโอเล่กุนนาร์โซชายังได้คุมทีมต่อ ท่ามกลางข่าวลือที่ว่าจะโดนปลดหลังจากแพ้ย่อยยับมาในเกมแดงเดือดถึง ศูนย์ต่อห้า ล่าสุดแพ้ไปแล้ว สาม นัดจาก สี่ เกมพรีเมียร์ลีก เสียไปแล้ว สิบห้า ประตู โดยมีเพียงแค่ลีดส์ วัตฟอร์ด นิวคาสเซิล และนอริช สี่ ทีมนี้เท่านั้นที่เสียประตูมากกว่าแมนยู สถิติการเจอกัน แมนยูค่อนข้างเหนือกว่าสเปอร์จากการเจอกันทั้งหมด ห้าสิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้ โดยปีศาจแดงเอาชนะสเปอร์ได้ถึง สามสิบหก นัด และแพ้สเปอร์ไปแค่ สิบ ครั้งเท่านั้น ส่วนการเจอกันล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันได้เมื่อออกไปเป็นทีมเยือน โดยแมนยูแพ้สเปอร์ในบ้านไปก่อน หนึ่งประตูต่อหก ก่อนกลับไปเอาชนะสเปอร์ได้ที่บ้าน สาม ประตูต่อหนึ่ง สเปอร์ชนะแมนยูได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นจาก ห้า เกมลีกหลังสุดที่พบกัน ฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีม สเปอร์ชนะ สาม แพ้ สอง แมนยูชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง ภาพความพร้อมของทีม สเปอร์เจ้าบ้านจะไม่มีไลอันเซซิยงที่มีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย และแบนกิลที่มีอาการบาดเจ็บต้นขาในเกมกับเบอร์ลี่ ส่วนแกนหลักอย่างเคน ซองฮึงมิน ลูคัสมูล่า เอนดอมเบเล่ และโอลิเวอร์สคิป ต่างพร้อมลงสนามทั้งหมด ฝั่งทีมเยือนแมนยูไนเต็ดจะไม่มีปอล ป็อกบาที่ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกในเกมล่าสุดกับลิเวอร์พูล ส่วนราฟาเอล วาราน ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสกลับมาฝึกซ้อมแล้วหลังจากมีปัญหาที่โคนขาหนีบ และอาจจะมีชื่อบทมานั่งสำรอง และแนวรุกอีกสองคนอย่างออโนนี่มาซิยาลและอามัดดิยาโลยังต้องรอเช็คความฟิต โดยโซชาน่าจะยังยึดตัวจริงจากเกมแดงเดือดเป็นหลักเหมือนเดิม โดยมีบรูโน่ แฟร์นันด์และคริสเตียโน โรนัลโดยืนปักหลักในแนวรุก และมีเจดอน ซานโช เมสัน กรีนวูด เอลิสัน คาวานี่ และเจสซี่ ลินการ์ด พร้อมเป็นทางเลือกให้กุนซือชาวนอร์เวย์ส่องลงสนามได้ทั้งหมด ราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนแมนยูต่อปอปอ นัดนี้ถึงเจ้าบ้านสเปอร์จะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีมากนัก เพิ่งแพ้ติดๆกันมา แต่ฝั่งทีมเยือนแมนยูจะลงเล่นเกมนี้ท่ามกลางความกดดันสุดๆ ทั้งกุนซืออย่างโอเล่กุนนาร์โซชา และเหล่าบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์ที่หลุดฟอร์มมายกทีมในเกมแดงเดือดที่ผ่านมา ดูแล้วมุมเสมอสำหรับเกมนี้น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด โดยสกอร์น่าจะออกมาที่สเปอร์เสมอแมนยูหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียหวังแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่รองเจ้าบ้านสเปอร์ครับ